คุณเคยหยิบไพ่ป๊อกสำรับหนึ่งขึ้นมาแล้วรู้สึกแปลกๆไหมครับ คือด้านหนึ่งมันก็เป็นแค่กระดาษแข็ง ห้าสิบสอง ใบ ที่เราเอาไว้เล่นเกมสนุกๆกับเพื่อนนะครับ แต่พอมองอีกมุมมันกลับกลายเป็นเครื่องมือที่คนใช้ดูดวงทำนายอนาคตกันมาเป็นร้อยร้อยๆปี ของสิ่งเดียวกันแท้ๆ แต่กลับมีสองบทบาทที่ต่างกันสุดขั้วเลย
น่าสนใจมากนะคะประเด็นนี้ เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้เลย จากแหล่งข้อมูล สอง ชิ้นที่มองไพ่ป๊อกสำรับเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ตีความออกมาเหมือนเป็นคนละโลกเลย ชิ้นหนึ่งจะพาเราย้อนกลับไปหาระบบโบราณที่ผูกโยงทุกอย่างเข้ากับโหราศาสตร์และประวัติศาสตร์ ในขณะที่อีกชิ้นหนึ่งเสนอระบบใหม่ที่มองไพ่ทุกใบเป็นเหมือนตัวละครในเรื่องเล่าเลยค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสำรวจว่าไพ่ใบเดียวกันเป๊ะๆเนี่ย มันจะมีความหมายที่แตกต่างกันได้ขนาดไหน แล้วเบื้องหลังความแตกต่างนั้น มันสะท้อนโลกทัศนะหรือปรัชญาอะไรอยู่ ซึ่งก่อนจะไปถึงตรงนั้น มีเรื่องเล่าเปิดประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับ เขาว่าเป็นนิทานปรัมปราที่เล่าว่าสมัยก่อนมีกลุ่มนักปราชญ์ที่กำลังจะแพ้สงคราม แล้วกลัวว่าภูมิปัญญาทั้งหมดจะหายไป
เลยต้องหาวิธีซ่อนความรู้ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วสิ่งที่เขาเลือกก็คือสำรับไพ่ เพราะเขาเชื่อว่าต่อให้โลกพังทลายไปกี่ครั้ง สิ่งหนึ่งที่มนุษย์จะไม่มีวันเลิกก็คือการพนัน เขาก็เลยซ่อนปรัชญาและความรู้อันสูงส่งไว้ในสิ่งที่ดูเผินๆ เหมือนเป็นเครื่องมือของความชั่วร้าย เป็นการซ่อนที่แยบยลมาก
เป็นเรื่องเล่าที่ฉลาดมากค่ะ ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง แต่มันสะท้อนแนวคิดสำคัญที่ว่าในสิ่งของธรรมดาธรรมดาอาจมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ ซึ่งถ้าเราจะย้อนไปที่จุดกำเนิดจริง ๆ ของไพ่ป๊อกในฐานะเครื่องมือทำนาย มันก็มีความเชื่อมโยงกับไพ่ทาโรที่คนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ คือมีทฤษฎีที่ค่อนข้างแข็งแรงว่าไพ่ป๊อกน่าจะวิวัฒนาการมาจากไพ่ชุดเล็ก หรือ Minor Arcana ของทาโรนะคะ
อ๋อ ที่มี สี่ ชุดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ โครงสร้างมันแทบจะเหมือนกันเลย โพแดงหรือ Hearts ก็คือไพ่ชุดถ้วย Cups ที่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึก ข้าวหลามตัด Diamonds คือชุดเหรียญ Coins เกี่ยวกับวัตถุเงินทอง ดอกจิก Clubs คือชุดไม้เท้า Wands เกี่ยวกับพลังงานความคิดสร้างสรรค์ และสุดท้ายโพดำ Spades ก็คือชุดดาบ Swords ที่เกี่ยวกับสติปัญญา ความขัดแย้ง เรียกได้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มที่โลกใบแรกกันก่อนเลย คือระบบดั้งเดิม ในแหล่งข้อมูลเขาพูดถึงบุคคลสำคัญมากๆสองคนในฝรั่งเศส ที่แทบจะเป็นคนบุกเบิกวงการนี้เลย คนแรกนี่ชื่อแปลกมาก เอเตยา
ใช่ค่ะ เอเตยา ชื่อจริงของเขาก็คือชองบอบติสอาเลียต ที่น่าทึ่งคือประวัติของเขาในศตวรรษที่ สิบแปด เขาเป็นพ่อค้าขายเมล็ดพันธุ์มาก่อนนะคะ แล้วอยู่ๆก็พลิกบทบาทมาเป็นนักพยากรณ์ลึกลับ ชื่อดังของปารีสเลย เขาเป็นคนริเริ่มสิ่งที่เรียกว่า วิธีของชาวโรมานี หรือ Romani Method ซึ่งเป็นการทำนายที่ใช้ไพ่แค่ สามสิบสอง ใบ ตัดไพ่เลข สอง ถึง หก ของทุกดอกออกไป
เดี๋ยวครับ จากพ่อค้าเมล็ดพันธุ์มาเป็นนักพยากรณ์เนี่ยนะ มันเกิดอะไรขึ้น เขาไปเจอคัมภีร์โบราณอะไรมาหรือเปล่าครับ
ในแหล่งข้อมูลไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้นค่ะ แต่ยุคนั้นเป็นยุคที่คนสนใจเรื่องศาสตร์ลี้ลับกันมากในยุโรป เขาอาจจะจับกระแสได้ถูกทาง แล้วก็ศึกษาอย่างจริงจังจนสร้างระบบของตัวเองขึ้นมาได้สำเร็จ ซึ่งการที่เขาใช้ไพ่แค่ สามสิบสอง ใบก็น่าสนใจนะ มันทำให้ระบบกระชับขึ้น และไพ่แต่ละใบก็มีความหมายที่เข้มข้นขึ้นด้วย
แล้วอีกคนหนึ่งที่ดังไม่แพ้กันเผลอๆอาจจะดังกว่าด้วยซ้ำ คือมอดโมเซลเลอโนมอง คนนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลย ได้ฉายาว่าโหรแห่งฟูบวกแซนชิเมง แถมยังเคยดูดวงให้จักรพรรดินีโจเซฟิน กับนโปเลียนด้วย
ใช่ค่ะ มารีแอนอาเดเลสหรือแม่ดามมอแซลเลอนมอง คือตำนานตัวจริงในวงการนี้เลย ระบบของเธอที่เรียกว่าเปอร์ตี้เลอนมอง จะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิด คือใช้ไพ่ สามสิบหก ใบ แต่ยังคงตัดไพ่บางส่วนออกไปเหมือนกัน สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเธอคือ ภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นในภายหลังค่ะ ในแหล่งข้อมูลบอกว่า ผู้ผลิตไพ่ยุคหลังๆ ชอบโฆษณาว่าเธอเป็นแม่มดชาวยิปซี เพื่อเพิ่มความขลัง ความลึกลับ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเธอไม่ใช่เลย เป็นการตลาดล้วนๆ
แปลว่าหัวใจของระบบดั้งเดิมพวกนี้ คือการลดจำนวนไพ่ลง แล้วไปเพิ่มความซับซ้อนที่ความหมายแทนเหรอครับ
ถูกเผงเลยค่ะ และความซับซ้อนที่ว่านั้นก็คือการผูกโยงความหมายของไพ่เข้ากับโหราศาสตร์อย่างเหนียวแน่นมาก อย่างในระบบของเมเทอร์ที่ถูกอ้างอิงถึงเนี่ย เขาไม่ได้มองว่าไพ่แต่ละใบมีความหมายโดดๆนะคะ แต่เขาเชื่อมโยงไพ่แต่ละใบเข้ากับจักรราศีและดาวเคราะห์ต่างๆ แบบละเอียดสุดๆ
มันซับซ้อนขนาดไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
เขาใช้แนวคิดที่เรียกว่า เดเคนหรือ เดแคน คือการแบ่ง หนึ่ง ราศีซึ่งมี สามสิบ องศาออกเป็น สาม ส่วน ส่วนละ สิบ องศา แล้วกำหนดให้ไพ่แต่ละใบไปครองแต่ละเดเคน แถมยังเชื่อมโยงกับชั่วโมงดาวเคราะห์ หรือ planetary hours อีก คือในแต่ละวันแต่ละชั่วโมง จะมีดาวเคราะห์ที่ส่งอิทธิพลแตกต่างกันไป ดังนั้นการจะตีความไพ่หนึ่งใบให้แม่นยำตามระบบนี้ ต้องรู้ทั้งโหราศาสตร์ รู้เรื่องเดเคน รู้เรื่องชั่วโมงดาวเคราะห์ มันคือศาสตร์ที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นมากค่ะ
โห ฟังดูแล้วต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ ถึงจะใช้ได้นะครับเนี่ย แล้วพอตีความออกมาแล้ว ความหมายของไพ่แต่ละใบมันเป็นยังไงบ้างครับ อย่างไพ่ที่เราคุ้นๆกันเช่นเอสดอกจิกหรือว่าเอสโพดำ
ตามระบบดั้งเดิม Ace ดอกจิก ซึ่งเชื่อมกับธาตุไฟ จะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ พลังงานที่บริสุทธิ์ ความคิดสร้างสรรค์ เหมือนพลังงานแรกเริ่มของจักรวาลเลยค่ะ ส่วน Ace โพธิ์ดำที่หลายคนกลัวกัน มันก็เชื่อมกับธาตุน้ำหรือธาตุลมแล้วแต่ตำรา หมายถึงการสิ้นสุดที่จำเป็น การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือการเริ่มต้นใหม่หลังจากที่ต้องเคลียร์ปัญหาเก่าๆที่คาราคาซังออกไปให้หมด มันไม่ใช่แค่ความตาย แต่เป็นการจบเพื่อเริ่ม
แต่มีอยู่ใบหนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วสะดุดตามากคือไพ่เก้าข้าวหลามตัด ใบนี้ถึงก็มีชื่อเล่นเลยว่าคำสาปแห่งสกอตแลนด์ ชื่อเท่มาก มันหมายความว่ายังไงครับ
ใบนี้เป็นใบที่มีตำนานเป็นของตัวเองเลยค่ะ ความหมายของมันคือ ความปรารถนาจะเป็นจริง แต่ต้องแลกมาด้วยอันตรายและการหลอกลวง เป็นคำเตือนว่าให้ระวังสิ่งที่คุณหวัง เพราะคุณอาจจะได้มันมาในแบบที่ไม่ต้องการ ส่วนที่มาของชื่อเล่นคำสาปแห่งสกอตแลนด์ ก็มีหลายทฤษฎี แต่ทฤษฎีหนึ่งที่แหล่งข้อมูลพูดถึงคือ การเรียงสัญลักษณ์ข้าวหลามตัด เก้า อันบนไพ่ มันดูคล้ายกับกากบาทไขว้บนธงชาติสกอตแลนด์ หรือธงเซนต์แอนดรูนั่นเองค่ะ
โอ้ แค่ระบบดั้งเดิมก็มีรายละเอียดเยอะขนาดนี้แล้วนะครับ ทั้งประวัติศาสตร์ โหราศาสตร์ ตำนานพื้นบ้าน แต่พอมาดูแหล่งข้อมูลอีกเล่มหนึ่งเขาเหมือนกับจะบอกว่า โยนของเก่าทิ้งไปก่อนเลยใช่ไหมครับ เขาบอกว่าความหมายดั้งเดิมมันวนเวียนอยู่แค่ การแต่งงาน ความเจ็บป่วย ชายแปลกหน้าลึกลับ ซึ่งมันอาจจะไม่เข้ากับชีวิตคนยุคใหม่แล้ว
ใช่เลยค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของระบบสมัยใหม่ที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลอีกเล่ม คือความพยายามที่จะทำให้ไพ่กลับมามีความหมายกับชีวิตคนในปัจจุบัน เขาไม่ได้มองไพ่เป็นเครื่องมือทำนายโชคชะตาที่ตายตัว แต่มองมันเป็นเหมือนหนังสือในมือ หรือชุดเครื่องมือเล่าเรื่อง ที่ช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น
แล้วเขาทำยังไงครับ ถึงจะเปลี่ยนไพ่ป๊อกธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นหนังสือเล่าเรื่องได้
เขาใช้หลักการสองอย่างที่น่าสนใจมากมาประกอบกันค่ะ อย่างแรกคือบทบาทในตำนานหรือ mythic roles คือเขามองว่าไพ่แต่ละหมายเลขจะแทนต้นแบบของตัวละครหรือ archetype ที่เราคุ้นเคยกันในนิทานหรือหนัง เช่นไพ่เอสทุกใบไม่ว่าจะดอกไหนก็ตามจะเป็นตัวแทนของนักล่า ผู้เริ่มต้นการเดินทาง ไพ่หมายเลข ห้า ทุกใบคือนักรบ ผู้เผชิญหน้ากับความขัดแย้ง ส่วนไพ่แจ็คทุกใบคือนักเล่นกลจอมเจ้าเล่ห์ที่มาป่วนเรื่องราว
อ๋อ เข้าใจแล้ว หมายเลขคือตัวละคร แล้วหน้าไพ่หรือดอกแต่ละดอกล่ะครับ มันคืออะไร
หน้าไพ่คือการกระทำหรือ suit action ค่ะ แต่ละดอกจะให้ action ที่ต่างกันไป ดอกจิกคือคำมั่นสัญญา ข้าวหลามตัดคือการเดิมพัน โพธิ์ดำคือความผิดพลาด และโพธิ์แดงคือชัยชนะค่ะ
เดี๋ยวนะครับ พอเอามารวมกัน แสดงว่าไพ่แต่ละใบก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะของมันเลยสิ อย่าง Ace ดอกจิก ก็จะกลายเป็นคำมั่นสัญญาของนักล่า ส่วน ห้า โพธิ์ดำก็คือความผิดพลาดของนักรบ แบบนี้เหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันเปลี่ยนไพ่ทั้ง ห้าสิบสอง ใบ ให้กลายเป็นตัวละคร ห้าสิบสอง แบบ หรือสถานการณ์ ห้าสิบสอง เรื่องราวได้ในทันที เป็นระบบที่ฉลาดและสร้างสรรค์มาก
สุดยอดเลย นี่แหละคือจุดที่ผมว่ามันน่าทึ่งมาก งั้นเรามาลองเทียบกันจะๆเลยดีกว่า เอาไพ่ใบเดิมจากเมื่อกี้มาดูในระบบใหม่นี้ Ace ดอกจิก ที่ระบบเก่าบอกว่าคือการเริ่มต้นพลังงานธาตุไฟ พอมาเข้าระบบนี้ที่เป็นคำมั่นสัญญาของนักล่า มันจะถูกตีความว่ายังไงครับ
ในระบบใหม่นี้เขาจะมีเรื่องเล่าสั้นๆ ประกอบไพ่ทุกใบด้วยค่ะสำหรับคำมั่นสัญญาของนักล่า เขาเล่าเรื่องของหญิงสาวชื่ออลันนา ที่ออกเดินทางตามล่ามังกรที่น่าเกรงขามเพียงลำพัง ดังนั้นความหมายของไพ่ใบนี้ จึงไม่ใช่แค่การเริ่มต้นทั่วไป แต่เป็นการเริ่มต้นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากๆ เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความกล้าและต้องทำด้วยตัวคนเดียว
โอ้โห มันให้ภาพที่ชัดและมีมิติขึ้นเยอะเลย แล้วไพ่ที่น่ากลัวอย่างเอสโพดำล่ะครับ ที่ระบบเก่าบอกว่าคือการสิ้นสุดหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในระบบใหม่ที่เป็นความผิดพลาดของนักล่า มันจะน่ากลัวเหมือนเดิมไหม
มันเปลี่ยนจากความน่ากลัวแบบนามธรรม มาเป็นเรื่องราวที่เตือนใจมากกว่าค่ะ ความผิดพลาดของนักล่าไม่ได้แปลว่าความตายโดยตรง แต่หมายถึงความโหดเหี้ยม ความมั่นใจในตัวเองที่มากเกินไปจนนำไปสู่หายนะ เรื่องเล่าประกอบคือเรื่องของนักฆ่าชื่อนิโคลายที่มั่นใจในฝีมือตัวเองมากจนประมาท และสุดท้ายก็พลาดท่าเสียที มันเป็นไพ่ที่เตือนให้เรารู้จักถ่อมตน และอย่ามั่นใจจนเกินไป
แล้วคำสาปแห่งสกอตแลนด์ล่ะครับ ไพ่เก้าข้าวหลามตัด จากเดิมที่บอกว่าสมหวังแต่อันตราย พอมาอยู่ในระบบใหม่จะกลายเป็นอะไร
ไพ่หมายเลข เก้า ในระบบนี้คือต้นแบบของนักเต้นหรือ The Dancer ค่ะ ส่วนข้าวหลามตัดคือการเดิมพันหรือ Gambit พอมารวมกันก็เลยกลายเป็นการเดิมพันของนักเต้นค่ะ ความหมายเปลี่ยนไปเลย มันหมายถึงการเผชิญหน้ากับวงจรของโชคชะตา การไหลไปตามจังหวะชีวิต การรอคอยโอกาสที่เหมาะสม และการเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เหมือนนักเต้นที่ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเคลื่อนไหว เมื่อไหร่ควรจะหยุดนิ่ง
จากคำสาปกลายเป็นการเต้นรำไปกับโชคชะตา คนละเรื่องเลยจริง ๆ แล้ววิธีการอ่านไพ่ของระบบใหม่นี้ เขาก็ออกแบบให้ร่วมสมัยขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ผมเห็นว่ามันคล้ายๆกับการเล่นโป๊กเกอร์เลย
ใช่ค่ะ เขาพยายามเชื่อมโยงกับสิ่งที่คนคุ้นเคย มีวิธีการวางไพ่แบบ ห้า ใบที่จำลองมาจากการเล่นโป๊กเกอร์ โดยแต่ละตำแหน่งจะตอบคำถามต่างกันไป เช่น ไพ่สองใบแรกบอกสถานการณ์ปัจจุบัน ใบที่ สาม คือความท้าทายที่ต้องเจอ ใบที่ สี่ คือสิ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือ และใบสุดท้ายคือการกระทำที่แนะนำ จะเห็นว่ามันเปลี่ยนจากการทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้น มาเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์และให้คำแนะนำเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด
ผมว่าจุดที่เห็นความแตกต่างได้ชัดที่สุด ชนิดที่เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลย ก็คือการตีความไพ่บุคคล หรือ card cards นี่แหละครับ โดยเฉพาะไพ่แจ็คโพดำใบนี้คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของความแตกต่างระหว่างสองโลกทัศน์เลย ในระบบดั้งเดิมเขาตีความไพ่ใบนี้ว่ายังไงนะครับ
ในระบบดั้งเดิม แจ็คโพดำมีชื่อตามตำนานเลยนะคะ เขาคือโฮเกียเดเดน หนึ่งในอัศวินของชาวเลมาน เป็นนักรบที่เก่งกาจมาก แต่ในเชิงการทำนาย ความหมายกลับกลายเป็นลบเกือบทั้งหมด มักจะหมายถึงคนที่ไม่น่าไว้ใจ คนทรยศ คนที่คิดร้ายหรือสถานการณ์ที่จะนำความเดือดร้อนมาให้ แต่ที่แปลกก็คือ ในระบบของมัดโมเซลเลนมอง กลับตีความไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของเด็กผู้ไร้เดียงสาไปซะอย่างนั้น
แค่ในระบบดั้งเดิมด้วยกันเองก็ยังตีความต่างกันขนาดนี้แล้วนะครับ จากคนทรยศกลายเป็นเด็กไร้เดียงสาเนี่ยนะ แล้วพอข้ามมาดูระบบสมัยใหม่ที่มองแจ็คเป็นนักเล่นกล แล้วโพธิ์ดำคือความผิดพลาด มันกลายเป็นความผิดพลาดของนักเล่นกล ความหมายมันคืออะไรครับ
ความหมายมันกลับตาลปัตรไปเลยค่ะ ความผิดพลาดของนักเล่นกล ในระบบนี้หมายถึงความซื่อสัตย์ ความยุติธรรมและการเปิดโปงคนโกหกค่ะ
อะไรนะครับ จากคนทรยศกลายเป็นตัวแทนของความยุติธรรม มันทำงานยังไงกันแน่ครับ
ใช่ค่ะ มันพลิกกลับด้านเลย เพราะปรัชญาเบื้องหลังมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ระบบดั้งเดิมมองไพ่แจ็คโพดำเป็นตัวบุคคล หรือต้นแบบของคนที่มีนิสัยไม่ดี คือเป็นคนเจ้าเล่ห์ไม่น่าไว้ใจ แต่ระบบสมัยใหม่ไม่ได้มองว่ามันคือคนค่ะ เขามองว่ามันคือสถานการณ์ หรือแนวคิด ชื่อความผิดพลาดของนักเล่นกล มันหมายถึงสถานการณ์ที่เล่ห์กลของคนโกหกมันผิดพลาด หรือใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ความจริงจะปรากฏ และความยุติธรรมจะเข้ามาแทนที่ ดังนั้นถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้น มันไม่ได้บอกว่ามีคนไม่ดีอยู่ใกล้ๆแต่มันกำลังบอกว่ากลอุบายต่างๆกำลังจะล้มเหลว และความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย
โอ้โห นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยสินะครับ ระบบหนึ่งมองไพ่เป็นใครหรือ who ในขณะที่อีกระบบมองมาเป็นว่าอะไรหรือ what หรือเมื่อไหรหรือ when มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการตัดสินคนไปสู่การวิเคราะห์สถานการณ์
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางความคิด จากโลกยุคเก่าที่เชื่อในโชคชะตาและอิทธิพลจากภายนอก มาสู่โลกยุคใหม่ที่เน้นการเข้าใจตัวเองและการหาทางเลือกในการกระทำของเราเอง
พอฟังมาทั้งหมดนี้มันเหมือนเราได้เดินทางเข้าไปในโลกสองใบจริง ๆ ที่ซ้อนอยู่ในสำรับไพ่ป๊อกที่เราเห็นกันจนชินตา โลกใบแรกคือโลกแบบดั้งเดิมที่เต็มไปด้วยโหราศาสตร์ ประวัติศาสตร์ความเชื่อโบราณ เป็นความพยายามของมนุษย์ที่จะหาแบบแผนในความวุ่นวายของชีวิต โดยอิงกับดวงดาวและชะตากรรม
ในขณะที่โลกใบที่สองคือโลกสมัยใหม่ ที่เปลี่ยนไพ่ทั้งสำรับให้กลายเป็นกระจกสะท้อนตัวเราเอง เป็นชุดเครื่องมือสำหรับการเล่าเรื่อง การทำความเข้าใจต้นแบบของพฤติกรรมมนุษย์ และการสำรวจทางเลือกต่างๆ ที่อยู่ตรงหน้าเรา แม้ว่าทั้งสองระบบจะดูแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่สิ่งที่มันทำเหมือนกัน ก็คือการเปลี่ยนวัตถุธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นเครื่องมือที่ซับซ้อนสำหรับการใคร่ครวญและการมองโลกในมุมใหม่
มันทำให้เห็นถึงความสามารถอันน่าทึ่งของมนุษย์ ในการสร้างความหมายและระบบคิดที่ซับซ้อนจากสิ่งของรอบตัวจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ลองไปคิดกันต่อ มันทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นระบบเก่าหรือระบบใหม่ นอกเหนือจากการทำนายอนาคตแล้ว จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่ กรอบสำหรับการสร้างเรื่องเล่าหรือเปล่า อันจริง ๆ เวลาที่เราหยิบไพ่ขึ้นมาอ่าน เรากำลังมองเห็นโชคชะตาที่ถูกขีดเขียนไว้แล้วจริง ๆ หรือเราแค่กำลังพยายามเลือกฟังเรื่องเล่าสักเรื่องหนึ่ง เรื่องเล่าที่เราอยากจะได้ยินมากที่สุดในขณะนั้นกันแน่